ปรบมือกับองครักษ์ท่านนั้นท่านราชสกุลยุคลจ้ะไปดูสวยๆมะ เนาะ สวยงามงาม แล้วก็แบบ ชอบพัดน่ะชอบพัดมากพัดกันเนี้ยพัดกันเก๋เก๋ เนี่ยดูสินี่ไงนี่ไงนี่ไง
อืม
นะน้ำเงินองค์นี้จะเป็นลาย แล้วดูผ้านุ่งเนี่ยโอ้โห
สวยจัง
ใช่แล้วก็ดูตอนพับอ่ะคือถ้าเราเห็นนะบางเจ้าเนี่ยเขาจะพับซะใหญ่โตโออาเลยพับตรงที่ปั้นเหน่งอ่ะ
อืม
กำลังดีเลยเนาะ แล้วกำลังดีไปหมดทุกอย่างคือมองไปหมดแล้วแบบตายละเราภูมิใจมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้กระเป๋ายาลิเผาก็มาเห็นไหมล่ะ ดีไหม เนาะงดงามมาก ใครๆก็ชอบชิ้นนี้นี่
อ่าเนี่ย
เนี่ยสวยงาม
สีสวยมากนะสี
สีเข้ากับงานมากคือกลาง
อ่า
คือสว่างมากอ่ะ แล้วก็แบบ ไปกันหมดลายเลยไปกันหมดเลย แล้วก็มีผ้าสบายไปข้างหลังแล้วพอไปนั่งแบบประทับบนเรือ ทั้งหมดแบบโอ้โห ที่สุดของที่สุด ส่วนนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเอาไว้เถอะ เออใช่พระองค์หญิงสีงัดงามแล้วภาพที่พระองค์หญิงถ่ายอ่ะถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์อ่ะเป็นภาพด้านหลังนะ
อืม
เราก็จะไม่ได้เคยเห็นด้านหลังอะที่ท่านตอบพระองค์หันมานะ
ฮะ
ภาพในข้างนี้
อ่าเนี่ย
เนี่ยภาพเนี้ย
เออเนี่ย
<laughs> คือแบบ น่ารักเป็นธรรมชาติมากเลยอ่ะ กระเป๋ายาลิเผาสวยมากเนาะใช่ใช่ คุณณภาพัฒน์หวังทีหลังอ่ะให้ชัดเจนก่อนนะมาโทษทีทีหลังไม่ได้นะ ของฟ้าหญิงเป็นของคุณธีรพันธ์ค่ะ พงทีเรียบร้อยมากใช่สุขุมมาก เอาละ ชุดข้าราชการต้องกระดุม3 เม็ดแต่ของแพรไอผัด5 เม็ดซึ่งไม่ถูกต้องช่างเขาเหอะเธอเขาทำอะไรก็ช่างเขาขอให้แบบว่า ขอให้ โน่ดูสิพี่กองดูหนึ่งเดียวในโลกไหมล่ะ แล้วเมื่อวานฝนก็ไม่ตกฟ้าก็แจ่มใส ทั้งขาไปขากลับ
คือเมื่อวานเนี่ยนะ คนทั้งประเทศอะลุ้นว่าให้ฝนไม่ตกนะ
ลุ้น <laughs> ลุ้น
เพราะว่าวันก่อนนี่ฝนตกวันซ้อมใหญ่ก็ตก แล้วกรมอุตุก็บอกว่าฝนในกทมเนี่ยฝนจะตกเยอะ หลายพื้นที่แต่ถึงเวลางานจริงๆเนี่ยไม่มีฝนเลย นะ
แล้วคิดถึงพระองค์พาเนาะ
อืม
ในงานนี้ได้เห็นงานนี้ได้คิดถึงพระองค์พามาก นี่อ่ะผ้าฝีพระหัตถ์แล้วแบบแล้วคือ ล็อตหนึ่งพอตอนไปถึงที่วัดอรุณน่ะโอ้โห ทั้งวัดอรุณเอ่ยทั้งเหล่าข้าราชบริพารเอ่ยลงมาแบบตายแล้วเธอจะหาที่ไหนคนลุกนะ นั่งดูเมื่อวานพี่นั่งดูตลอดเลย ตอนถ่ายทอดสดอ่ะ เป็นพระราชินีงามมาก
ภรรยาผมนะผมเล่าให้ฟัง
อืม อืม
ดูแล้วร้องไห้บอกเพิ่งเป็นอะไรอ๋อมันตื้นตันว่ะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เออ
ใช่ดูแล้วร้องไห้ตื้นตัน แล้วแบบว่าแล้วพอเวลาแบบไปทุกท่าเลยอ่ะคือตลอดเส้นทางเนี่ยคนแน่นไปหมดเลยแล้วพี่ไปเจอภาพหนึ่งภาพที่มีฝรั่งอ่ะมายืนกันอ่ะถ่ายรูปมันเต็มเลย
เออ อืมอืม
หนึ่งเดียวในโลก เนี่ยประเทศไทยที่ในพรรคล้มเจ้าแล้วพวกเธอไปแห่แหนเลือกกันเข้ามา151 คนเนี่ยเธอดูแล้วกันพอถึงเวลามันจะทำอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
อืม
มันจะมีปัญญาทำซอฟต์พาวเวอร์ของเราอย่างนี้และนี่คือมรดกของชาตินะ
แน่ใช่คำนี้เลยมรดกเลยเพราะว่ารุ่นสู่รุ่น
มรดกนะ มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เท่าไหร่อ่ะ
อืมเรือบางลำก็สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง
นะฮะ ใช่ใช
นะรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกก็เหมือนที่ว่าพระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่10อ่ะที่บอกว่าสืบสานรักษาต่อยอดนี่
่ เออ ใช่
คือข้อสรุปเลย
และคิดดูว่าทั้งหลายทั้งปวงนี้นะเราต้องใช้งบประมาณในการดูแล
อืม
ซ่อมแซมเสื้อผ้าเอ่ยอะไรเอ่ยถึงเวลาต้องขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานเลยนะคะโดยเฉพาะฝีพายนะคะเข้มแข็งมากแล้วก็คือเจ้าหน้าที่อ่ะที่อยู่เบื้องหลังอ่ะเรามีคลิปอยู่เบื้องหลังใช่ไหมที่ท่านว1ว2ว3
อืม อืม อืม
คือบัญชาการอ่ะ
ครับ
ทั้งหมดเตรียมพร้อม ออกเรือได้โอ้โห
อ่า
มีใช่ไหมคลิปมาหมดแล้วล่ะเราเรียงคลิปหรือเปล่า ไม่ได้ทำใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนละน้อย เอาละ